มีดราม่าไหนกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะคะดราม่าแรกของเรามาที่สาวคนนี้กันก่อนเลยกับแพท ณปภา ก็เรียกว่างานเข้าเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยถูกโยงว่าเป็นญาติกับหนึ่งในวัยรุ่นที่ไปก่อเหตุนะคะก็คือไปทำร้ายร่างกายคนอื่นซึ่งสาวแพทก็ออกมาไลฟ์สดบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ญาติไม่รู้จักกันแค่นามสกุลคล้ายกันเฉยๆค่ะ กรณีข่าวแก๊ง 17 วัยรุ่นนะคะอุ้ม 3 เยาวชนเนี่ยไปขังซ้อมทรมานต่างๆนานาในบ้านเรือนไทยย่านรามคำแหงค่ะโดยคนหนึ่งเนี่ยก็คือเติ้ลนะคะซึ่งเคยเป็นนักแสดงซีรีส์ส่วนผู้หญิงที่ชื่อพลอยเนี่ยก็อ้างว่าตัวเองเป็นหลานของดาราสาวคนดังโดยมีนามสกุลเดียวกันด้วยค่ะต่อมาทนายรณรงค์ก็ออกมาโพสต์พร้อมให้ข้อมูลนะคะจนหลายคนก็โยงไปที่นักแสดงพิธีกรสาวแพท ณปภาค่ะเพราะว่ามีนามสกุลที่คล้ายกันล่าสุดสาวแพทได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง IG ส่วนตัวนะคะชี้แจงเรื่องนี้ค่ะว่าไม่ใช่ญาติแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันด้วยค่ะ
ทุกช่องข่าวออก แล้วอยู่ดีก็มีเนี่ยหลุดเข้าไปในนั้น เพียงแค่ว่าคนที่ชื่อพลอยเนี่ยพูดเลยนะ ว่าเป็นหลานแพท ณปภา สืบเสาะเรื่องราวมาให้แล้วนะทุกคนแพทอะก็งงมากว่าอยู่มา 36 ปีเนี่ยแพทไม่เคยเห็นหน้าน้องพลอยเลย แล้วแพทก็งงมากว่าใครวะ อยู่ดีๆก็บอกเป็นหลานเรา